สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 17 สิงหาคม 2568 เป็นวันที่ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาจะย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีสิงห์ สำหรับคลิปนี้เป็นของชาวราศีพิจิก เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวอาทิตย์ย้ายแล้วเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีพิจิกนะคะ วันที่ 17 สิงหาคม ดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีสิงห์ อยู่จนถึงวันที่ 17 กันยายน แล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือมีความมั่นคงเป็นของเรามีความหนักแน่น มั่นคงต่างๆ รวม เป็นเรื่องอะไรของคุณเนี่ยดาวอาทิตย์เป็นเรื่อง กัมมะกัมมะมาอยู่เรือนกัมมะเนี่ยการงานคุณน่ะจะมีความประสบความสำเร็จเกิดขึ้น มีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นด้วยตัวของคุณเอง รวมถึงบางคนก็อาจจะมีความชื่อเสียงมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือบางคนน่ะใครเรียนอะไรมาเนี่ย ถ้า ไปสมัครงานก็อาจจะได้งานตรงที่คุณเรียนมาก็ได้ค่ะ รวมถึงบางทีการงานคุณเองอ่ะ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา support ก็ได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการประสบความสำเร็จของแต่ละคน หรือการมีชื่อเสียงความโดดเด่นของแต่ละคนเนี่ย ต้องแตกต่างกันแน่นอน เพราะอยู่ที่พื้นเดิมของคุณเลย ถ้าในพื้นเดิมคุณเนี่ยดาวอาทิตย์คุณนะอยู่ในตำแหน่งที่ ตำแหน่งที่ดี ตอนนี้เกษตรอ่ะก็ถือว่าดีนะคะ และรอบอายุคุณอีก ดาวที่คุณอ่ะอยู่เรือนดีหรือเปล่า ถ้าดีนะพูดง่ายๆเลยว่า คุณก็จะประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ดีเกิดขึ้น แต่ทีเนี้ยการประสบความสำเร็จแต่คนเนี่ย ประสบในด้านไหนล่ะ บางคนอ่ะประสบความสำเร็จในเรื่องของถ้ายกตัวอย่างเช่น คุณเป็นหมอเนี่ย คุณก็อาจจะเป็นหมอตัดผ่าตัดเฉพาะทางเก่งก็ได้ค่ะ เรื่องของหัวใจอะไรก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนน่ะ ถ้าเรามองว่าบางคนอาจจะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่งก็ได้นะ โดยเฉพาะ วิชาชีพเฉพาะทาง อย่างเช่นคนที่เป็นพวกวิศวกรเอง หรือสถาปนิก หรืออย่างคุณหมออย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีโอกาสตรงนี้เกิดขึ้น แต่ถ้าเรามองในเรื่องของพนักงานทั่วไปเนี่ย คุณก็อาจมีการประสบความสำเร็จเกิดขึ้นเหมือนกัน แต่ทีเนี้ยการประสบความสำเร็จเรื่องการงานต้องบอกว่า ก็อยู่ที่ด้วยของ ระยะเวลาการทำงานของแต่ละคนเหมือนกันว่าประสบการณ์คุณนั่นแหละ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใดนะคะ หรือบางคนเนี่ย การประสบความสำเร็จนั้นอาจจะค่อนข้างที่ต้อง เหนื่อยหน่อยอะ ถึงจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ เพราะอะไรล่ะ อย่างถ้าพื้นเดิมคุณน่ะดาวที่คุณอยู่ตำแหน่งพวกของอริอย่างเงี้ยอริมรณะวินาศอย่างเงี้ย แล้วดาวจรตอนนี้เป็นเกษตร แล้วรอบอายุคุณน่ะ ถ้าอาทิตย์คุณอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ย มันก็มองอย่างว่าอาจจะทำอะไรเนี่ย ค่อนข้างที่จะสำเร็จช้า หรือจะต้องใช้ระยะเวลาไหม เห็นไหมคะหรือบางคนน่ะอาจจะเป็นงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาคนอื่นได้เหมือนกัน ก็ต้องไปดูค่ะว่าแต่ละคนบอกได้เลยว่าอาจจะแตกต่างกันไปเนาะรวมถึงบางคนใครเป็นเจ้าของกิจการอะไรต่างๆเนี่ยมองว่าเนี่ยงานที่คุณทำอยู่อ่ะ ก็ อาจจะมี คนเข้ามาได้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนอะไรก็ได้เหมือนกันค่ะลองไปปรับ ดูตามสถานการณ์ของทุกคนนะว่า ชาวราศีพิจิกแต่ละท่านน่ะ มีจะทำอะไรเกี่ยวเรื่องการงานเกี่ยวเรื่องการงานการเรียนน่ะต้องบอกงี้ เพราะว่าอาทิตย์เนี่ยมาส่องที่เรือนการงานของคุณน่ะ คุณอาจจะมีความโดดเด่นเกิดขึ้นนะคะ แต่โดดเด่นเนี่ยก็แตกต่างกันไปนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะก็เจอคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะเข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนได้พบแต่ความดีมีความสุขนะคะขอบคุณค่ะ